โอเคนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม Smartphone Tycoon ภาค 2 นะครับ ก็อีกเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ คือนะครับ ผมนะครับ ยังไม่ได้นอนเลยนะ ตอนที่ผมจำได้นะครับ คือวันเนี้ยนะครับ ผมนะครับ ยังไม่ได้นอนเลยนะครับ ประมาณแบบ เป็นวันแล้วอะคนดู ประมาณ 27 อะคนดู 27 ชั่วโมงแล้วนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาสร้างโทรศัพท์กันนะครับ ในตอนนี้ก็ 19:31 นะครับ ตามเวลาจริงนะครับ ง่วงมากนะครับ ร่วงแล้วนะครับ โอเคมา ถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดน้อยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ง่วงนอนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาโกโก้กันเลย สมาร์ทโฟน มาตั้งชื่อสมาร์ทโฟนเป็น สัตว์ควายรวม สัตว์ควายรวมอาศัย สมาร์ทโฟนนี้มันดังแน่นะครับ Let's go let's go เอาประมาณนี้แหละผมโอเค let's go โคเช่โคเช่เอานี่เอายาวไปเลย
Digital Twin
อ๋อไม่นะ
AI เทคโนโลยีสุดล้ำให้คุณเห็นตัวเองในแบบที่ไม่เคยเห็น ถ้าวันนี้คุณทำงาน
ไม่เคยเห็นเลยโอ้ดีนะ โอเคนะครับนี่โทรศัพท์ของเรานะครับขอยอมขอแช่สามสีก็ผมใส่สีไว้แหละอ๋อยังไม่ได้ใส่สีว่ะสีแบบผมจะเป็นสีแบบ เก็บทองทอง เอาแบบเอาประมาณนี้ อันนี้ก็เอาสีน้ำเงินนะครับ โอ้น้ำเงินกลางกลางกลางฟ้า เอาประมาณนี้ นะครับก็ ใส่โลโก้ นี่เลย ไวเวเดียม สีขาว โอเค ดีไซน์ก็ นี่เลย ระดับแบบนี้เลย นี่โคตรสวย เพิ่มไปข้างบนตรงนี้โอเค กดนี่โคตรโคตรใช่ อันนี้ก็เป็นสีขาว ใช้ข้าวไม่ก่อนใช่ไหมสัก ระดับจอนะครับก็นี่ครับ ผมก็ไป อัปเกรดมานะนี่หน้าจอ LCD ระดับ 4K นะครับดูแล้ว ก็นี่ครับกล้องหน้ากล้องหลังนะ ระดับเพื่อความชัด ก็ต้อง นี่แล้วกัน นี่เป็นโคเทเชีย ไม่ตรงอีกเอาอันนี้ นี่เอาแบบนี้แล้วนะครับ มันโคตรแช่สัส โอเค let's โอ้ไม่ชอบไม่ชอบ เพื่อนเป็นมึง
แล้วถ้าให้เลือก
ถ้าให้เลือกฉันจะเลือกใครอะไรไม่ใช่ นะครับ โปรแกรมก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับ คือผมก็ไป อัปเกรดแรมมาด้วยนะ นี่2เทเลยไปสัตว์ไอ้เหี้ยยังไม่ยังโหดเลย เดี๋ยวเรามาดูแรมมาอินฟิลกากอินฟิลกากมากเลยไอตอนเนี้ย โอ้เชี่ยร่วงมากเลยอะ โอ้โห ร่วงจริง ตอนเนี้ย นี่นะครับขอเป็นของ เคียวคอนไอคอนอะไรเนี่ยซาเนปตาก่อน ระบบปฏิบัติการก็ รูปสตาร์เอ็มแบตก็นี่นะครับดูแบต นี่ แบต 5,500 มิลลิแอมโคตรสูงเลยจ้ะ อันนี้ ตัวนี้ ตอนนี้ โอเค อันนี้ อันจะก็ไว้ข้างบน โอ้ ไม่นะ โอ้โห เชี่ยอะไรเนี่ย จริงเหรอ จริงเหรอสัส โอ้ สุดยอด เออ กูต้องมาทำใหม่เนี่ย อ๋อ โอเค โอเค มัน โอเค เออ ใจหายหมดไอ้เหี้ย โอเคนะครับ ปะ ตกลง ราคาก็เอาถูกถูกเลย เฮ้ย ไม่เอาแล้วอะ เอากำไรไว้ 400 ดอล เป็นไงครับ สเปคโคตรแรงเลยนะฮะ สเปคโคตรแรง แต่ราคาโคตรถูกนะฮะ คนชอบกันใหญ่เลย ของถูกสเปคดี ของแท้ 100% เฮ้อ ยังชอบ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า โทรศัพท์มือถือครับ สัตว์ควายรวมอาสัตว์ครับ มันจะขายดีไหม
Digital Twin ด้วย AI ที่สุดล้ำ ให้คุณเห็น
ล้ำจริง โคตรล้ำอะ ไอ้เหี้ย ล้ำจริง โคตรแรมไอ้สัตว์ ไม่ใช่ ไม่ใช่แรม ล้ำมาก มองเห็นคุณยังไม่เห็นตัวเอง ไม่ใช่ ก็ลองไปนะครับ ก็ตอนนี้นะ ก็ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตื้อตึง เพิ่มเสียงเลยนะ โอ้ เพลงชิลมาก ฟังภาษา ตึงตึง ตึงตึงตึง เย่ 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 ตืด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  อ๋อ โฆษณา Always fuck, always check, always up, always care. Yeah ขายเราใน ไม่เลย ขาย ขายไปเลยครับ 300 ล้านกว่าเครื่องนะ ปะ แล้วกูเอาจริง มาเช็ค เดี๋ยวเรามาเช็คฟีดแบ็กกันนะครับ เช็คฟีดแบ็ก เช็ค เช็ค โอ้ อ้าว โอ้โห เนี่ยได้เจ็ดอะไรเนี่ย โอ้ พัง พังเหี้ย จบแล้ว พังอะครับ โอ้ โทรศัพท์สัตว์ควายรัวใส่ก็พังครับ ได้มาแค่ 7 ดาวเองนะ กากอะ เออ มันน่าจะเป็นเพราะไอแรมด้วยนะครับ แรมนะครับ มันกากมากนะครับ เพราะเห็นไหม มันกากมากนะครับ
เพราะอะไร ชอบมึง
ชอบมึง
เพราะนี่เป็นมึง
เพราะนี่เป็นมึง แล้วเลือกอะไร เอ้า นะครับ มัน โอ้โห มันก็ขายได้ดีอยู่นะ แต่ก็ตามนั้นครับ 7 เรตติ้งนะ โคตร โคตร โคตรไก่อะ ไก่ ไก่กา อารา อาราเลชิบหายเลย โอเคครับ ก็โอ้ ก็รัวอยู่นะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคืนนี้ผมก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บายนะครับ